นะนี่คือร้านหมูกระทะนะครับ
ทีมงานเรามากันพร้อมไหมครับกล้องผมเห็นผมไหมครับเดี๋ยว
มากันพร้อมมากันครบทุกคนแล้วนะครับ
test มุมกล้องก่อน
สวัสดีนะครับทุกท่านจำเลย
ครับถูกต้องครับผม
เอ้ยพอดีเลย
ครับผมสวัสดีครับทุกๆช่องเลย
ครับ
กล้องผมเห็นผมไหมกดไลค์
ฮะเห็นผมทุกคนเลย
โอ้ยติดเนาะโอ้ยครับครับครับ
เรานะเราเข็นนะทุกท่านไม่ใช่รถคนอื่นนะครับ
รถทีมงานเรา
มีผมซัดไปแล้วครึ่ง
ครึ่งกระเพาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลำไส้โคล่ามันย่างครึ่งกระเพาะเนาะ
เดี๋ยวรอทีมงานพร้อมเนาะจะได้แจ้งข่าวกันทีเดียวอะไรพร้อมยัง
ครับผม
มาไอ้เก้า
พร้อมแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยพี่
ฝั่งนู้น
เอา
สวัสดีครับผมครับผม
ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเนาะ
ครับ ครับสวัสดีทุกช่องเป็นทางการนะครับผม
ทุกๆช่องเลยนะครับผมอย่างเป็นทางการ
ครับ
ครับ
ผมถือก็ได้
เดี๋ยวก็เย็นนี้จะขออนุญาตแจ้งข่าวเนาะ
ครับผม
FC อาจจะรับชมคลิปแรกว่าเห็นพวกเรามาถึงร้านหมูกระทะกันก็อาจจะสงสัยว่า
ยกตีนนั่น
ใครเลี้ยงกินกันเองหรือเปล่าออกเองออกกันเองหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็ขออนุญาตแจ้งข่าวเลยนะพอดีมีทางผู้ใหญ่ใจดีนะ
ครับ ครับผม ครับ
คุณแม่รุ่งเนาะท่านเดิมนะค้รับผม
โอ ครับผม
นะท่านติดต่อมาโอ้ ครับ
เอามาครับ
ครับ
ครับผมท่านติดต่อมาว่า <coughs> มีความประสงค์ที่อยากจะเลี้ยงหมูกระทะทีมงานพวกเราทุกๆคนรวม
อืม
โอ
ถึงครอบครัวด้วย
้
ครับ
นะครับท่านติดต่อมาหลายวันแล้วแหละแต่ว่าพวกเราก็ไม่ค่อยว่างตรงกันเนาะ
ครับ
ออกใครจะลงก่อน
วันนี้ก็มีโอกาสที่อยู่กันครบทีมเนาะ
ครับผม
ครับผม
ครับก็เลยเข้ามาที่ร้านหมูกระทะนะ
อ่า
แม่รุ่งท่านเดิมนะจัดหนัก
ครับผม
โอ
จัดเต็มเหมือนเดิม
ค้รับผม
กินแบบบุฟเฟ่ต์เนาะ นะท่านอยากให้พวกเรากินนะ
ครับ
ก็ขอบพระคุณเนาะ
ครับผมครับ
ผมขอบคุณครับ
คุณแม่รุ่งมากๆเลยนะที่เมตตาทีมงานพวกเราและก็ครอบครัวของพวกเราเนาะ
ครับผม ครับ ครับ
ครับ
นะให้ได้กินอาหารดีๆกันเนาะ
ครับผม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ขอคุณแม่รุ่งนะสุขภาพแข็งแรงนะครับผม
ครับผมครับ
ร่ำรวยเงินทองเนาะคุณแม่ก็อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะ
ครับผม
ช่วงนี้ได้ข่าวว่าคุณแม่ไม่ค่อยสบายเนาะ
อ๋อ
ขอให้คุณแม่
รักษาสุขภาพ
หายไวเนาะหายไว
รักษาสุขภาพเนาะแล้วก็หายไวๆนะครับผมสุขภาพแข็งแรงนะฮะ
ครับผม ครับ
ครับผม
ไปเดี๋ยวพวกเราก็
โอเคถือว่ามาครับ
ครับ
มีอะไร
โอเค
ตอนนี้
ต่อไหมครับ
ก็ไม่ทีมงาน
ครับ
เหล่าบรรดาเด็กๆแล้วก็สุภาพสตรีก็นะเตรียมเตาเตรียมอะไรด้านในนะครับทุกท่าน
อยู่ด้านใน ใช่
<laughs> พวกเราก็มาถึงกันสักพักหนึ่งแล้วเนาะนะ
ครับผม
ขอบคุณจริงๆนะฮะที่นะท่านเมตตาทีมงานแล้วก็ครอบครัวพวกเราทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยสาธุครับ
ครับผม ครับ โอเคนะครับผม
ต้องบอกว่าบรรยากาศเข้ามากๆช่วงนี้อากาศ
ใช่ไหม
เย็นเนาะ
หนาว
โอ้ใช่
เหมาะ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 
แล้วก็หมูกระทะร้อน
ปิ้งย่างเนี่ย
อืมถ้าหน้าร้อนไม่ไหวมันต้องโอ้โห
ๆใช่
ฮะ
ไม่หิวหมูกระทะอะไรมันร้อนนะ
ไม่หิวเลยเหรอ
แต่วันนี้หิวแล้ว
อากาศ
วันนี้
วันนี้มันเหมาะเลยเพราะมันเริ่ม
มันเหมาะมาก
หนาวเนาะ
ใช่
เริ่มหนาวแล้ว
โอเคนะครับผม
อ่ะ
ไป
ไปกินกัน
ยังไม่หมด
ยัง
ฮะ
เอาอะไร
ยังไม่หมด
เดี๋ยว
อ๋อหรือเปล่า
นี่ไง
เดี๋ยวอะไร
ก็เรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไร
อีกเรื่องหนึ่งครับยังไม่หมด
เอาเหรอ
นี่ครับผม
แจ้งข่าวต่อเนื่องเลย
อ๋อ
ยังครับผม
พอเดี๋ยวเราจะได้กินกัน
ยัง
อะไรอ่ะ
แบบเต็มที่เนาะ
อันนี้
อะไรเอ่ย
คุณแม่วารุณี
เออ
ฮะทีเดียวเลยเหรอ
ส่งมา ซึ่งอันนี้
เมื่อกี้บอก
โอ้ยขนลุกเลย
อุ้ย
อะไรเออ
หนาวเหรอ
ไหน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 
ของดีของดี
หนาวเปล่า
เอาดี
อู้ดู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 
โอ้รู้แล้วโอ้
ยี่
อย่าง
ตั้งใจ
กาก
มันมี
ไม่ใช่
เดี๋ยวแกะด้วยกันเลยอันนี้เป็นของคุณแม่วารุณีนะครับผม
เก็บเลยเก็บเลยเอานี่ ตั้งไง
ขอบคุณคุณแม่ที่
ครับผม
ส่งของมาให้พวกเราเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันเลยว่า
ครับ
ทำไมขนลุกเอ่ย
โอ
อุ้ย้เอ้ย
เนาะ
เฮ้ยเป็นอะไรนี่คนลุกหนาว
เดี๋ยว
มันเหมือนมีอะไรบางอย่างใน
หรือเปล่านี่
ได้
นี้
ยังลุกอยู่ FC
ยังลุกอยู่นะ
อัน
เดี๋ยว
นั่นทำไปเล่นไว้คุณ
นี้พูดจริงไม่ได้ไม่ใช่คอนเทนต์เลย
เอาไม่ได้เล่นนี่เล่นนี่
เพราะผมรู้ว่าข้างในนี่คืออะไร
โอ้
ยัง
ใช่
เฮ้ย
ผมได้กินผมรู้เลย
เสื้อ
เออ
โอ้โหกลิ่นมาแล้ว
เอา
อาจจะบอกว่ากางเกง
คนละเรื่องกัน
ไม่เกี่ยวกันเนาะ
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวกับกลิ่นเลย
เออ
ให้ปุ้ย2ตัว
เดี๋ยว
นะครับอันนี้เนาะก็ขออนุญาตฝากก่อน
ครับผม
ครับ
แล้วก็จะมีเนี่ยพอดีจกเจอ
แล้วยังอีก
โอเค
กางเกงก่อนก็เลยจกเจอเอากางเกงก่อนแล้วก็เป็น
โอ้
เออโอ้
เสื้อ
ไม่อยากจะเชื่อ
โอ้สวยๆเนาะ
มันคืออะไร
ไอ้นี่ไฮไลท์ผมเก็บไว้ก่อนที่หลัง
ผมว่าผมได้กลิ่นต้องใช่
เสื้อ
ใช่เหรอ
5ช่องเหมือนเดิม
อ๋อ
อุ้ย
5ครอบครัวเหมือนเดิม
อะไรแล้วดูเดี๋ยว
ครับอันนี้คือช่องละกี่ตัวคนละกี่ตัวเอ่ย
เลือกเอาเลยคนละตัวคนละตัว
นี่ผมให้แล้ว
คนละตัวเนาะ
เอาเลือกก่อนเลย
โอ้โหเดี๋ยว
ฮะผมจับเลยอันนี้แหละ
ห้าตัวเนาะห้าช่องเนาะ
ใช่ใช่คนละตัว
ผมจับได้สีดำผมเอาสีดำดีกว่าเอาสีนี้ก็ได้
อันนี้หมดแล้วนะหมดแล้วนะฮะอุ้ยโอ้โหเห็นเลย
ไหนมีสีไหนบ้าง
เอ้ยเลย
เห็นเลย
ผมมา
เลย
น้ำเงินก็ได้
นี่ผมมองสีนี้นะ
โอเค นี่ฮะเสื้อขอบคุณคุณแม่วารุณี
เอา ครับครับ
ขอบคุณ
นะครับ
ขอบคุณคุณแม่วารุณี
ครับคุณแม่วารุณี
สำคัญ
นะครับ
สำคัญ
เหรอมีสองพันนี่เหรอ
ผมว่าผมได้พินอยู่ต้องใช่นะ
ยังเหลืออีกบ่
เดี๋ยว
สำคัญ
โอ้
มีอะไรอีก
เดี๋ยว
อะไร
ยัง
อันนี้
คนลุกคนลุก
โอ้
คือหลวงพ่อท่านคล้าย
เออ
ฮะ
ท่านไปบูชามายากมาก
เออ
ครับผมพอท่านคล้าย
นี่
เออ
ท่านบอกว่ารักษาไว้ดีๆนะ
เดี๋ยวนะ หลวง
เหรอ
เคยได้ยินไหมหลวง
พ่ออะไรนะ
ท่านคล้าย
พ่อท่านคล้ายเคยได้ยินไหม
พอท่านคล้ายวาจาสิทธิ์
เคยได้ยินไหม
ท่านบูชายากมากใช่ไหมโอ้
วัดดังนะ
นี่ท่านมาให้พวกเราเนี่ย5ครอบครัวคนละหนึ่ง
อง
องค์หนึ่งเหรียญเลย
โอ
เดี๋ยวขอ้แกะเลย
สาธุ
คร
สาธุครับ
นี่
ับ
ภูเขาดีสองเด้งเลยนะนี่
ใช่อันนี้คือ
สาธุ
เหมือนกันเหมือนกัน้
โอ
ครับผม
ครับผมสาธุครับผมสาธุ
อ๋อ เก็บไว้เก็บ
ครับสาธุคร
สาธุสาธุ
ไว้เอา
ับ
อ๋อ
ขอให้คุ้มครองพวกเราแล้วก็คุณแม่บารมี
พ่อ
พี่เก้า
นะครับผมเนาะ
ท่านคล้ายวาจาสิทธิ์
ครับผม
ครับ
นี่ครับผม
เพราะว่าคุณแม่วารุณีเพิ่งจะไปร่วมงานกฐินใช่ไหม
โอ
ใช่
้
วันนั้น
ท่านมีโอกาสได้ลงไปด้วยตัวเอง
ได้บอกบุญเราด้วยเราก็ได้ทำบุญไปกับคุณแม่ด้วยวันนั้น
ครับ
ใช่ครับผม
ยอดกฐิน3 ล้านกว่า
โอ้
วัดเนี้ย
คนไปร่วมเป็นล้าน
เฮ้ยนะครับเยอะนะ
โอ้นิมนต์เข้า
โอ้
แล้วพระไม่
กระเป๋าเลย
เดี๋ยว
หมดเหมือนกันครับผม
เหรียญเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้นะ
ต้อง
ใช่
คนเยอะเนาะน่าจะ
เยอะแล้วก็ท่านแบบ
ยากจอง
อย่างว่านะท่าน สุดยอดไง
ครับ
ก็เอาพระมาให้กับพวกเราได้ก็
ครับผมครับ
ขอบคุณนะครับคุณแม่วารุณีเนาะนะครับที่มอบเสื้อผ้าแล้วก็พระ
ได้
นิมนต์
คือแบบ
ครับ
เข้ากระเป๋า
สิ่งดีๆแล้วก็เป็นพุทธคุณให้กับพวกเราทุก
ครับ
ครับผม
คนเลยนะครับ
ครับผม
ขอให้คุณแม่นะครับพบแต่ความสุขความเจริญนะครับผมสาธุครับผม
ครับ สาธุครับ
FC ท่านไหนรู้จักพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างคลิปกันเข้า
ใช่
ครับผม
มาดูเนาะ
ลองดูครับลองดู
แต่ท่านก็เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ
เป็นพระป่ะ
<coughs> ใช่เป็นพระ
เกจิมันเป็นนะเกจิชื่อดังแหละ
นี่วัดแถวนครปฐมใช่ไหมหรือแถวไหน
ที่ศักดิ์สิทธิ์ รู้สึกว่าจะ
แต่ชื่อดังแต่เราไม่รู้แต่ชื่อดังอยู่ท่านคล้าย
ชื่อดังเราเคยได้ยินมานานหลวงพ่อท่านคล้ายเนี่ยรุ่นเก่าจะรู้เลย
ใช่ นะ
ครับผม
ถ้า FC แถวใต้เนี่ย
ไม่ผมเก่าแต่ผมไม่รู้นะผมเก่า
ถูกป่ะ
FC แถวใต้เนี่ยจะรู้จักกันดี
แล้วผมไม่รู้
เราไม่ทราบนะผมขอไปผมพูดผิดนะ
เนอะ โอเค
ใช่
นะ
พูดมั่วไม่รู้พูดมั่ว
อ่ะโอเคเนาะขออนุญาตแจ้งสองข่าวดีนะทุกท่าน
ครับผม ข่าวแรกก็จะเป็น
ครับผมครับ
คุณแม่รุ่งนะจัดหนักจัดเต็มหมู
คุณแม่รุ่ง ครับผม
ครับ
กระทะให้ทีมงานพร้อมครอบครัว
ครับผม ครับ
ครับ
ข่าวที่สองก็คุณแม่วารุณีจัดหนักให้นะโอ้โห
ครับผม
ครับผม
เป็นเสื้อผ้าแล้วก็
ของ
มีปืน
คือ
วัตถุมงคล
ยอดเลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับคุณแม่ทั้งสองท่านนะครับขอให้
ครับครับครับผม
ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะ
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งสองท่านครับผม
ครับผม ครับผม
ครับผม
สาธุ
สาธุครับผม
ขอให้มีแต่ความสุข
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปด้านใน
ความเจริญยิ่งขึ้นไปครับ
ครับผม
นะทุกท่าน
คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนา
เดี๋ยวก่อนปิดคลิปนี้
ครับเดี๋ยวเราจะไป
ครับผม
ผมจะพาไปชมบรรยากาศ
บุกต่อนะก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีครับผม
ทานหมูกระทะให้อร่อยนะท่านผู้ชม
ครับผม
กางเกงให้กับปุ้ยเนาะขอบคุณ
นะ
ตอนนี้ไม่รู้ใครแย่งโต๊ะผมยัง
เดี๋ยวผมขอเก็บพระ
ใช่
โอ้โหโต๊ะผมใครรู้มั้ย ใครรู้โต๊ะผม
เดี๋ยวเราจะมาทานกันต่อนะท่านผู้ชม
อร่อยไหมครับ
นี่ทีมงานเรา
โอ้สุกยางเลย
โน่นนะเต็ม นะท่านผู้ชม
ครับคุณแม่รุ่งครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะคุณแม่ลุงเนาะที่เมตตา
เดี๋ยวผมจะเอา จะนิมนต์พระเอาไว้ในรถก่อนเนาะ นะครับแล้วก็เสื้อนะท่านผู้ชมเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ
ก็ โต๊ะผมเอง ตรงนี้ก็จะเป็นของครอบครัวที่
โอเคครับทุกท่าน ฝากได้ยังไม่ฝากให้มันครบก่อนเนาะ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่น้องปอนก็วันนี้แต่งตัวสวยนะแต่งหน้ามาเต็มมากเลย
ไม่ได้แต่งหน้าเลย
เหรอ มันสดเกิน น่ากลัว นะไปเราไปดูต่อนะท่านผู้ชม มีวงนี้นะฮะอันนี้จะเป็นโอ้กัปตันนะท่านผู้ชม นะเตรียมพุงมาเรียบร้อย นะ
กับตันอยู่นี่ครับกับตันอยู่นี่
เอ้าเหรอกัปตันเล็ก อันนี้ก็จะเป็นคนหุ่นดีกินน่าจะไม่เยอะหรอกสองคนนี้
วันนี้จัดเต็มแน่นอนหิวมาก
เหรอ ส่วนนี้ก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะท่านผู้ชม โอ้วัยรุ่นพอดี
ใช่
โอ้
วัยรุ่นครับวัยรุ่นครับ
นี่กลุ่มวัยรุ่นนะท่านผู้ชม
ผมก็
โอเคครับผม
บรรลัย
เฮ้ย
บรรเลง
มันมุกหรือเปล่านี่ มุกเนาะ โอเค ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านเลยครับผมสวัสดีครับ